Hyundai r ห้าสิบห้า เจ็ด สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย พร้อมใบแจ้งจำหน่ายพร้อมจดทะเบียนเครื่องยันม่าดีเซลสี่สูบแรงดีปั๊มดีทำงานเร็วเทียบเท่า พี ซี หกสิบ ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น เก็บงานเรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งาน ทำสีใหม่เรียบร้อยราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ